สวัสดีทุกคน คลิปนี้มารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ของส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ มาลุ้นกันว่าท่านใดส่งอะไรมานะคะ อ่ะ แกะมาแล้วจะมีสาม เป็นมัดมัดสามมัด อันนี้จะมีจดหมาย มองเห็นกระดาษขาวๆนะคะ ห่อเหรียญ ห่อเหรียญ โอเค เอา เอาห่อเหรียญไว้นั่นกัน กล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาออกไป ดูอันไหนก่อน ดูอันจดหมายก่อน เป็นเหรียญเกรดค่ะทุกคน ตลับเกรด โอ้โห จริงๆอย่างนี้ไม่น่าเอาไปเกรดเนาะ เสียค่าเกรดอะนะ แต่ก็โอเค นะคะ เอฟ ซี เขาส่งมาขายให้ป้านาถนะคะ เหรียญ เหรียญผ่านใช้ค่ะ นะคะ เป็นเหรียญผ่านใช้เหรียญห้าบาทปีสี่หก ผ่านใช้น้อยอะค่ะ สภาพดีอยู่ หนึ่งบาทปี หนึ่งบาทปีสองเก้า สภาพดูแล้วน่าจะเก่าเก็บนะคะ แต่เขาตีเป็นผ่านใช้เนาะ เนี่ยค่ะ เป็น เอ็กซ์ เอฟ นะคะ สี่ห้า เขาตีเป็นผ่านใช้ เป็นเหรียญตลับเกรดค่ะ เอฟ ซี ส่งมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูจดหมายน้อยนิดนึง โอ้ หลายรายการอยู่ โอ้โห สิบห้ารายการทุกคน สิบห้ารายการเลย โอเค มา แล้วก็มาชมกันเยอะจัด สิบห้ารายการ อันนี้ หนึ่ง สอง รายการนะคะ สิบห้ารายการมาดูว่ามีอะไรบ้าง ใน ในตามจดหมายที่ส่งมา ตามจดหมายน้อยเอาตลับเกรดแยกไปก่อนแล้วกันเนาะอ๋อ จะเป็นเหรียญห้าบาท มาดูกันต่อ เหรียญสองบาท เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ จะเรียกว่าประนามประจาน หรือจะเรียกใช้คำอะไรดี คือเหรียญนี้เขาออกมาจากกรมเขามีตลับใส่นะทุกคน เขามีตลับใส่สวยงามเลยนะคะ เหรียญเขาถนอมเหรียญนะคะ เขามีตลับใส่นะคะ ออกจากกรม ไม่ทราบว่าไปออกจากตลับแกะออกตลับเพื่ออะไรตอนไหนนะคะ เนี่ยค่ะป้านาถ ป้านาถแบบมีความกังวลใจมากเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับการกระทำนี้นะคะ เหรียญนี้เขาออกจากกรมเขามีตลับใส่ให้อย่างดีเลยนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะถนอมเหรียญของเราอะเนาะ เพราะเรานักสะสมนะคะ เหรียญที่มีอยู่ในตลับแล้วก็โอ้โหเนาะ เอ่อ ใส่ตลับเรียบร้อยสวยงามอะไรเป็นที่แบบ พอใจของพวกเราอะเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ปรากฏว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกับตลับเนาะ เขาแกะตลับออกอะค่ะ แล้วมีแต่เหรียญเปล่าๆมาแบบนี้ยี่สิบบาท ซึ่งตลับหายไปแล้ว ไม่ควรเนาะ ว่าไหม หลายท่านว่าไหม ไม่ควรทำแบบนี้เนาะ เหรียญเขามีตลับใส่ดีๆอยู่แล้วอะ ไปเอาตลับออก ป้านาถไม่ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรนะคะ ไม่ไม่ไม่เข้าใจจริงๆค่ะ ไม่เข้าใจคนคนทำอะเนาะ อ่า ไม่ได้ว่า เอฟ ซี ท่านที่ส่งของมาให้นะคะ ท่านท่านเชื่อว่าท่านไม่ได้ทำแน่นอน ค่ะ คงจะเป็นก่อนที่ ก่อนที่จะถึงมือท่านน่ะนะคะ ป้านาถบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเจอแบบนี้เจอรุ่นรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ใส่ตลับ แล้วแกะตลับออกนะคะ ยี่สิบบาทป้านาถก็จะไม่ซื้อนะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาของคนที่แกะตลับออกค่ะนะคะ เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ร้อยปีสาธารณสุขไทยลงปานะคะ เหรียญที่ระลึก ยี่สิบบาท รุ่นรัชกาลที่สิบ จะเป็นเหรียญที่ใส่ตลับทั้งหมด แต่ถ้าไปเจอเหรียญ ยี่สิบบาท รุ่นที่ออกในสมัยรัชกาลที่สิบนะคะ โดนแกะตลับออกแบบนี้นะคะ ป้านาถบอกเลยว่าป้านาถไม่รับซื้อนะคะ แบบเหรียญนี้นะคะ ป้านาถก็จะไม่รับนะคะ ไม่รับนะคะ บอกเลยว่าไม่รับ เหรียญเขาอยู่ในสภาพดีๆอยู่แล้วนะคะ ไปทำให้ของเขาเสียหายอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะ ทำให้เหรียญดีๆอ่ะกลายเป็นเหรียญเสีย ค่ะ อันนี้เหรียญครุฑ เหรียญครุฑ เหรียญ อ่า เหรียญนี้ป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะ ทุกคน อันนี้ป้านาถให้ให้หน้าเหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง พระเศียรเล็กนะคะ ไม่ได้รับซื้อนะคะ เหรียญนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ให้หน้าเหรียญนะคะ สิบบาท เหรียญนี้รับซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะนะคะเหรียญครุฑ ค่ะครุฑเอเปกอ่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะหนึ่งพันบาทหนึ่งพันกับ สิบบาทนะคะอันนี้คือขออนุญาตเลยบอกเลยว่าให้หน้าเหรียญแล้ว ยี่สิบบาทเนี่ยจริงๆไม่อยากให้ตังค์เลยจริงๆนะคะถ้าถ้ามาด้วยตนเองนะคะถ้ามาเจอป้านาถนะคะป้านาถก็จะบอกว่าให้ให้ดูเวลาที่คุณรับซื้อมานะคะอันนี้บอกตรงนี้ก็ได้ค่ะบอกตรงบอกบอกจะได้เอ่อทราบพร้อมๆกันนะคะเหรียญนี้นะคะออกจากกรมเขาใส่ตลับมาให้เขาให้แลกในราคาหน้าเหรียญเลยยี่สิบบาทแล้วใส่ตลับด้วยนะคะแต่ณตอนนี้ตลับไม่มีนะคะสภาพเหรียญก็โดนขูดข่วน ใช่ไหมคะก็อยู่ในสภาพไม่ไม่สมบูรณ์ถ้าเจอแบบนี้นะคะเวลาท่านรับซื้อเหรียญนะคะท่านกรุณาดูนะคะว่าว่า เหรียญเนี่ยอยู่ในตลับเหมือนเดิมไหมเขาจะแกะตลับออกเพื่ออะไรแล้วเอาเหรียญส่งมาขายให้ป้านาถเพื่ออะไรนะคะป้านาถขออนุญาตไม่รับนะคะเหรียญนี้นะคะไม่รับค่ะ ก็จะมีอะไรอีกสองบาท สองบาทที่ระลึกอ่ายังมีอีกยังแกะไม่หมดนะคะทุกคนยังมีต่อมีต่อ สิบบาทปีสี่หนึ่งสิบบาทปีสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะคะทั้งหมดมีมาสี่เหรียญนะคะ ค่ะโอเค สี่เหรียญก็เป็นเงินสี่ร้อยบาท โอเคถูกต้องค่ะสี่หนึ่งครบสี่เหรียญ อ่าเหรียญนี้ขออนุญาตไม่จ่ายไม่ไม่ให้ไม่ซื้อนะคะไม่รับซื้อ ค่ะสภาพนี้นะคะสภาพชำรุดนะคะเป็นเหรียญชำรุดตีเหรียญชำรุดนะคะเหรียญนี้นะคะสองเหรียญแล้วที่ไม่ซื้อนะคะ เออเดี๋ยวป้าน่าจะส่งคืน ส่งกลับจริงๆค่ะป้าน่าส่งกลับป้าน่ายอมเสียค่าส่งส่งกลับเพื่อที่จะ รับเนี่ยค่ะได้สามเหรียญนะคะ ส่งกลับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเหรียญแบบนี้นะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณถ้าคุณซื้อเนาะหมายถึงหมายถึง เอฟ ซี ท่านที่ลูกค้าป้านาถน่ะนะคะถ้าท่านจะซื้อใช่ไหมคะ เหรียญนี้นะคะท่านก็คงไม่ซื้อใช่ไหมคะเพราะว่านั้นอยู่กับป้านาถป้านาถขายไม่ได้นะคะขายไม่ได้ป้านาถส่งกลับเพื่อเพื่อที่จะเขาจะไปขายต่อขายได้และเหรียญนี้ด้วยนะคะสองเหรียญเดี๋ยวส่งกลับนะคะ เพราะเหรียญ ดัดแปลงสภาพแล้วค่ะแปลสภาพแล้วค่ะเหรียญนี้นะคะส่วนเหรียญนี้ก็ชำรุดนะคะสองเหรียญโอเคไม่รับค่ะเพราะเพราะถ้าป้านาถ รับมาแล้วป้านาถเอ่อ ขายให้ เอฟ ซี แบบนี้ป้านาถก็คงไม่ทำใจไม่ขายอ่ะเหรียญนี้ก็ส่งกลับไปด้วยแล้วกันสิบบาท นะคะ เหรียญสภาพยับเยินนะคะ อย่าส่งมาเลยนะคะ สภาพที่ไม่พร้อมไม่พร้อมสะสมอะนะคะ เพราะเราเรานักสะสมเหรียญเนาะเราก็ต้องดูส่งมอบต่อให้ เอฟ ซี ในเหรียญที่ในสภาพที่ สมบูรณ์นะคะ ท่านจะได้สะสมเหรียญแบบ สวยงามสมบูรณ์เนาะได้มีความสุขนะคะ ถ้าอยู่แล้วอยู่กับเราแล้วเราไม่มีความสุขนะคะ ก็อย่าให้เขาอยู่กับเราดีกว่าเนาะเพราะเราอยู่ด้วยเราคือไม่มีความสุขอะค่ะ มีความทุกข์กังวลนะคะ งั้นก็ขอคืนนะคะสามเหรียญนี้ค่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ